สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ พิกัดอยู่วัดป่าร้อยปีนะครับ หลวงพ่อวิริยังนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับโอเคครับ ก็ได้เห็นวิวภูเขาสวยๆด้วยนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ แยกจากถนนเส้น 3207 นะครับ เข้ามาประมาณสัก 1.5 กิโลนะครับ แปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้ากล้องนี้เลยนะครับผม ติดถนนด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ติดกับเขตใกล้ๆวัดเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ มีเนื้อที่ 35 ไร่นะครับ 2 งาน 36 ตารางวานะครับ ไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ เป็นที่เนินสูงขึ้นไปสุดริมภูเขาเลยนะครับ มีทั้งหมด 3 โฉนดนะครับผม เผื่อใครท่านใดนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณสัก 100 เมตรได้นะครับ ก็เริ่มจากที่เราซูมนะครับ จะเห็นหลัก ใกล้ๆหลักธงขาวๆด้านนั้นนะครับ 100 เมตรนะครับผม นี่ครับ ลึกเข้าไปด้านท้ายก็อยู่ประมาณสัก 350 เมตรได้นะครับ ไปสุดท้ายภูเขา ที่เราเห็นด้านนั้นเลยนะครับผม ก็จะเป็นที่เนินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้ระบบดินจะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายร่วนนะครับ ตอนนี้ในแปลงก็ได้ ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับผม เผื่อใครท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินแบบเนินเขาแบบนี้ อยู่ใกล้วัดด้วยนะครับ ก็ได้บรรยากาศ ภูเขาสวยๆนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณสัก 18 กิโลได้นะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็สูงระดับน้ำทะเลประมาณสัก 50 เมตรนะครับ ความสูงของน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ท่านใดที่เคยมา ปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดป่าวิริยังตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ สวยงามมากครับ นี่ครับ ตรงนี้ถนนสาธารณะลึกเข้าไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพนะครับ ตอนนี้เราตัดภาพมาด้านหลังของแปลงแล้วนะครับ นี่ครับก็ถนนสาธารณะวิ่งเข้ามาประมาณสัก ด้านนี้ก็ประมาณสัก 280 เมตรได้นะครับ นี่ครับพื้นที่ของเราจะเป็นดินทรายปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ ที่ดินของเราหน้าแปลงก็จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ นี่ครับก็เราขึ้นมาเราจะเห็น พื้นที่ด้านล่างนะครับ ต่ำลงนะครับ ก็ เห็นวิวภูเขาสวยด้วยนะครับเผื่อใครท่านใดอยากจะทำบ้านนะครับ ทำสวนทำไร่นะครับทำ รีสอร์ทบ้านพักนะครับ ใกล้ๆกับหลวงพ่อวิริยังนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เปิดราคาขายนะครับ อยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทนะครับ นี่ครับแนวด้านข้างของเราก็จะเลาะริมรั้ว วัดป่านี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็สุด ทิวภูเขานะครับ แล้วก็เป็นทิวต้นไม้สูงๆด้านนั้นนะครับ ครับระบบดินจะเป็นดินทรายร่วนนะครับ ก็สามารถเพาะปลูกได้อยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ ภูเขาด้านนี้จะอยู่ฝั่งทาง ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ของเราจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ติดกับวัดนะครับ ด้านหน้าแปลงถนนคอนกรีตด้านหน้าจะเป็นทิศเหนือนะครับ ส่วนฝั่งทางซ้ายมือของเรานะครับ ทางด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับผม ท่านใดนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ ก็ติดต่อ โทรสอบถามเข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือจะนัดชมที่ดินจริงได้นะครับผม สวัสดีครับ